สวัสดีครับ พบกับผมช่องโจ้ยโจ้ยครับ สุขุมวิทเป็นอัมพาตครับผม ช่วงนี้เวลาบ่าย 3 ถนนสุขุมวิทเป็นอัมพาตทันที โรงเรียนนานาชาติเลิก ติดกันนาว พบกับผมช่องโจ้ยโจ้ยครับ เลิกบ่าย 3 แต่งานยังไม่จบ ก็เลยต้องอยู่สู้จนถึง 5 โมง 5 โมงเย็นจะได้เลิกงานไหมวันนี้ เพราะรถมันติดเหลือเกินครับผม ไม่รู้จะเลี่ยงไปทางไหน ไม่รู้จะร้องเป็นเพลงอะไร ถนนสุขุมวิท ระหว่างเอกมัย ตอนนี้ยังเพิ่งหลุดจากทองหล่อมา ติดระเบิดเจย เป็นอัมพาตทันที เกิดอะไรขึ้นกับถนนสุขุมวิท ช่วงเวลา 15 นาฬิกา ไม่มีคำบรรยายครับพี่น้อง ให้ภาพบรรยายครับ หันไปทางไหนก็ติด หันซ้ายหันขวาก็ติดติด ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังไปแทบไม่ได้ ผมขอฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องโจ้ยโจ้ยครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจครับผม ทั้งขาเข้าขาออกเป็นอัมพาตเลยครับผม ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน มอไซค์ยังวิ่งลำบากเลยครับ นี่นับประสาอะไรกับรถใหญ่ รถเยอะเกินในกรุงเทพมหานคร เคลื่อนทีละนิดทีละนิดสลับหยุดนิ่งครับผม เหลืออีกแค่ 2 กิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับ จะถึงที่หมาย ตั้งแต่วิ่งมาก็ไม่เคยติดขนาดนี้ครับผม นี่อะไรก็ไม่รู้นะ ติดกันจังเลย สู้ๆครับ อีกนิดเดียวก็ถึงที่หมาย <coughs> แต่ก็ใช้เวลา ระยะเวลาเกือบชั่วโมงแน่ ถ้าเป็นแบบนี้ เส้นสุขุมวิท สุขุมวิท สุขุมวิทเป็นอัมพาต สุขุมวิทเป็นอัมพาต อัมพาตนะจ๊ะ นะจ๊ะ ดูท่าแล้วน่าจะหลุดจากตัวนี้ก็น่าจะโล่งมั้งนี่ผมว่าเนี่ย ใจเย็นเราออกไม่ได้ก็ไม่ต้องออก ไม่รีบไม่ร้อนแล้วครับ ไหลไปตามธรรมชาติออกไม่ได้ก็ไม่ต้องออก เดี๋ยวมันก็จะโล่งออกได้ของมันนะครับผม ใจร่มๆครับผม หลุดแล้วครับผมหลุดแล้ว หลุดจากที่ติดแล้วครับผม ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยพบกันใหม่ครับผมอีกคลิปต่อไปครับผม ผมขอฝากช่องด้วยนะครับช่องโจ้ยโจ้ยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ